เอาละค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็อบเสร็จเรียบร้อย จะสังเกตเห็นไหมคะว่าขอบด้านข้างของกล่องค่ะ ครูยายกให้นักเรียนดูนะคะว่าเค้กเขาจะแห้งแล้วก็ เอ่อร่อนๆออกมานะคะ ตะแคงให้เรียนดูนะคะ แสดงว่าสุกแน่นอนนะคะ หรือนักเรียนจะใช้ไม้นะคะ ใช้ไม้ นะคะ แทงดูก็ได้ ยกขึ้นมาสิคะ ค่ะ นะคะ ใช้ไม้แทงดูก็ได้นะคะพอแทงเข้าไปแล้วดึงไม้ออกมาไม่มีเศษอะไรติดนะคะ ก็แสดงว่าแห้งสุกแล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาตกแต่งกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูยาจะตกแต่งให้ดูนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาพรมเหล้าก่อนค่ะ พรมเหล้า ค่ะ ยาก็จะพรมเหล้าไปก่อนนะคะ ค่ะ นำเหล้าก็คือเหล้ารำนะคะ พรมไป ค่ะ นำเหล้าพรมไป เพื่อให้เค้กเขาชุ่มค่ะ เพื่อให้เค้กเขาชุ่ม เอ่อ กล่องนึงก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้ค่ะ มากกว่านั้นจะเมานะ <laughs> หนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ
อร่อย
ค่ะ เอาให้หมดเลยค่ะ ได้ไหมคะ ประมาณนั้นค่ะ นี่เค้กเนื้อเค้กก็จะชุ่มนุ่มนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะตกแต่งเลยค่ะ ยาก็จะตกแต่งนะคะ ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆวางผลไม้ค่ะ นักเรียนจะใช้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่นะคะ เป็นผลไม้แห้งนะคะ ที่เราจะใช้ตกแต่งหน้ากล่อง ค่ะ เราก็จะแต่งไปด้านข้างก่อนนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างที่ เอ่อ ที่เขามีผลไม้น้อยๆนะคะ ค่ะ จากผลไม้ที่เราโรยหน้าไป เราก็จะแต่งเพิ่มเข้าไปค่ะ เพื่อให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น นี่ครูหั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกในการรับประทานนะคะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็จะต้องนำออกมาตัดอีก หรือว่านำ นำมาหั่นนะคะ นำมาหั่น หรือบางทีก็กัดเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วครูยาแต่งขอบหมดเลยค่ะ ของพวกนี้เอาลงแต่งขอบขอบที่ ข้างเพราะว่าตรงกลางเยอะแล้วนะคะ ค่ะ แต่งลงขอบค่ะ เวลาแต่งนะคะ นักเรียนก็พยายามให้ดูให้เต็มนะคะ ให้พื้นที่เต็มนะ ให้พื้นที่เต็มค่ะ เต็มให้มีความรู้สึกว่า อืม น่าทานจังเลย อิ่มเอิบนะคะ ดูเต็มเต็ม และกล่องนี้ครูจะบอกให้ เราจะได้สีแดงอีกลูกหนึ่ง นี่นาย ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ว่างๆอยู่ ค่ะ เอาลงมาให้เต็มเลย เต็มที่ คือกัด กัดไปตรงไหนก็ให้เจอผลไม้ค่ะ ก็เป็นเค้กผลไม้แน่นอนนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่หกก็ไม่ใช่ครูยานะคะ <laughs> แหมวันนี้ไม่อยากนินทาเลย วันนี้ <laughs> วันนี้ไม่อยากนินทาเลย อ่า ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ค่ะ นั่นแหละค่ะ อ่า ตรงกลางๆใกล้ๆสีแดงหน่อยค่ะ นั่นแหละค่ะ อ่า ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียน นักเรียนก็จะใช้เจลนะคะ ใช้เจล แต่ตอนนี้ สำหรับครูนะคะ ครูไม่ใช้เจล ครูใช้นี่ค่ะ อ่า เป็นน้ำเชื่อมที่ครูใช้เชื่อมผลไม้นี่แหละ ค่ะ ครูจะทาลงไปค่ะ ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะที่ครูทาตัวนี้ เพราะว่า นะคะ เดี๋ยวสักพักเขาจะซึมลงไปผสมกับเหล้า <laughs> เมาหวาน <laughs> เมาหวานค่ะ เอาละค่ะ พอละค่ะ เท่านี้ละค่ะ แต่ครูยาก็ปิดฝาค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย อ่ะ ครูยาปิดฝาเนาะ